อันนี้คือลูกของคำแก้วกับเจ้าซันนะคะ
ครับ
ซึ่งแม่เขาเป็นเผือกแล้วก็เจ้าซันเป็นควายดำ
ใช่
ลักษณะโครงสร้างของสองตระกูลนี้ก็คือหนึ่งที่แน่ๆคือได้มาแล้วโครงสร้าง
โครงสร้างใหญ่ทั้ง
ใหญ่ทั้งคู่
ใหญ่เลยอะ
คู่
อันนี้คือทางฝั่งทางแม่เขาคือทายาทของแก้วฟ้า แล้วก็ทางพ่อก็คือป๋าปังแล้ว
ครับควายทั้งสองตัวเนี่ยมันอยู่ที่ฟาร์มเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ทั้งคำแก้วทั้ง เจ้าซัน
ค่ะ
มันก็หลอยกัน <laughs> พูดถึงมันหลอยกัน
อ๋อหลอยกัน อ๋อคือเราปล่อยธรรมชาติของเขา
ใช่ใช่เราปล่อยธรรมชาติก็เลยได้ไอ้ตัวนี้ออกมา
ค่ะและนี่นะคะก็คือทายาทของเจ้าซันนะคะ ซึ่งเป็นควายเผือกนะคะ อันนี้เราอะไรกับอะไรคะคุณหมอ
อ๋ออันนี้เป็นลูกเจ้าซันกับแม่คำแก้ว
ค่ะ คำแก้ว
ชื่อน้องคำแพงเป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้เป็นลูกของคำแก้วที่อยู่กับเสี่ยอุดมที่
อ๋อน้องคำแพง ค่ะ
นครนายกนะครับ
แสดงว่าคำแก้วนี่ก็คือเป็นควายเผือกใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเป็นลูกแก้วฟ้า
อ๋อ
ซึ่งอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยครับก็แบ่งไปให้เสี่ยอุดมที่นครนายก
ค่ะ อ๋อ คือแม่เขาไปอยู่ที่นู่นแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือลูกของคำแก้วกับเจ้าซันนะคะ ซึ่งแม่เขาเป็นเผือกแล้วก็เจ้าซันเป็นควายดำ
ใช่
ลักษณะโครงสร้างของสองตระกูลนี้ก็คือหนึ่งที่แน่ๆคือได้มาแล้วโครงสร้าง
โครงสร้างใหญ่ทั้ง
ใหญ่ทั้งคู่
ใหญ่เลยอะ
คู่
อันนี้คือทางฝั่งทางแม่เขาคือทายาทของแก้วฟ้า แล้วก็ทางพ่อก็คือป๋าปังแล้วนี่นะคะ
ครับ
คือลักษณะไม่ต้องดูอะไรมากดูลำตัวของเขา อันนี้คืออายุเขาเท่าไหร่แล้วคะคุณหมอ
16 เดือนครับ16
เท่ากับว่า
1 ปี4
1 ปี 4 เดือนสูงใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะพี่แกบ
ต้องครับ
ครับผม
พี่แกบเคยวัดเคยอะไรดูแลเขายังไงบ้างคะพี่แกบ
วัดนี่
ยังเลยครับยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
เท่าไรคุณหมอยังวัฒน ครับ
คาดประมาณการนี้ประมาณเท่าไหร่
น่าจะ145 ได้มั้งครับ
อ๋อสิ อ๋อสูงพอๆกับพี่เต๋อเลยพี่เต๋อ140 <laughs> แล้วพี่แกบนี่เรามีการดูแลยังไงบ้างคะพี่แกบ
ให้ย่าครับ
ให้หญ้าให้อาหารตามปกติอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับผมครับผม
และในด้านของคุณหมอนี่คุณหมอก็คือเข้ามาดูตรวจสุขภาพของควายที่นี่เกือบทุกตัวเลยเรามีโปรแกรมอย่างเงี้ยในการตรวจคุณแม่มองดูว่ามันมีทั้งควายดำควายเผือกอย่างเงี้ยเราได้มีการแบ่งสเกลกันยังไงคะทั้งควายเผือกควายดำคือเราตรวจผสมกันหรือว่าแยกโซนกันยังไงอะคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เหมือนกันครับปกติทุกอย่างโปรแกรมวัคซีนโปรแกรมถ่ายพยาธิ
ตรวจเหมือนกัน คือ
เท่ากันเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
คือแล้วแต่ความสมดุลของสมบูรณ์ของควายอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะว่าอย่าง
ใช่ใช่ครับ แต่ว่าการที่จะใช้ยาบางตัวมันก็จะแตกต่างกันเพราะหมายถึงว่าไอ้ตัวผู้ก็ควรจะใช้อีกแบบหนึ่งตัวเมียก็อีกแบบหนึ่งในช่วงที่เจริญพันธุ์เขาก็จะให้ยาที่แตกต่างกัน
เพศผู้เพศเมียนี้คือเราแยกยาแต่ละยาแต่ละตัวนี้คือเราฉีดไม่เหมือนกันเหรอคะคุณหมอหรือว่าเป็นเฉพาะบางโรค
ผมพูดถึง พวกยาบำรุงอะไรมาอย่างเงี้ย
อ๋อ คุณแม่คิดว่าที่ยาบางตัวคือแต่ควายตัวผู้คือส่วนมากยาบำรุงเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าส่วนมากยาบำรุงจะเน้นไปทางเพศเมียมากกว่าเพราะว่าเขาต้อง
ใช่ใช่ เพศเมียในช่วงที่เจริญพันธุ์
ใช่
ก่อนผสมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างเจ้ากับคำแพงอย่างเงี้ยค่ะเราจะเก็บเป็นพ่อพันธุ์ของอีกตัวหนึ่งไหมคะของฟาร์มเราเลย
น่าจะแบบนั้นครับ <laughs> ครับและช่วงนี้ก็มีคนมาขอแบ่งค่อนข้างเยอะเราก็บอกว่ายังไม่อยากแบ่ง
น่าจะแบบนั้นเลยใช่ไหมคะโอ้ เอาแต่ตัวนี้คือเรายังไม่แบ่งใช่ไหมเจ้าคำแพงยังคือเรากะว่าเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ของส.สมัยฟาร์ม
ไม่ยังครับ ใช่ครับใช่จะมีทั้งควายดำควายเผือกใช่เพื่อให้เกษตรกรได้มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น
แต่ก็ดีนะ เผือกอะไรอย่างเงี้ย เรา อ๋อคือทางฟาร์มเราจะเน้นแบบว่าแบ่งปันให้เกษตรกรด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่
คืออย่างเงี้ยเกษตรกรถ้าอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่างเงี้ยคือทางฟาร์มก็ยินดีให้คำปรึกษาให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ส่วนมากเกษตรกรเข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาคุณหมออะไรบ้างไหมคะในตอนนี้
มีบ้างครับ
คุณหมอให้คำปรึกษากับชาวบ้านไปด้วยสิคะ
ใช่
คือแนะนำวิธีการเลี้ยงการอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
การดูแลการเลี้ยงโปรแกรมการถ่ายพยาธิยาบำรุงอะไรพวกนี้ครับ
แล้วอย่างเจ้าคำแพงอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมองว่าลักษณะเด่นของเจ้าคำแพงนี่คือเด่นๆเลยอะค่ะคือยังไงบ้างคะคุณหมอ
กระดูกแข้งขาเขาค่อนข้างใหญ่ อาจจะเป็นเพราะทั้งสายเลือดที่การลงตัวของเขาทั้งทองสุกทั้งแก้วฟ้า
ค่ะ
ทั้งป๋าปังนะที่มีโครงสร้างใหญ่ลำตัวยาว
ตอนนั้นคุณหมอคิดยังไงอะคะระหว่างเอาเจ้าซานกับ แม่คำแก้วมาผสมกันนะคะคืออยากจะแบบข้ามสายพันธุ์หรือว่ายังไงอะคะคุณหมอ
จริงๆแล้ว ควายทั้งสองตัวเนี่ยมันอยู่ที่ฟาร์มเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ทั้งคำแก้วทั้ง เจ้าซัน
ค่ะ
มันก็หลอยกัน <laughs> พูดถึงว่าหลอยกัน
อ๋อหลอยกัน อ๋อคือเราปล่อยธรรมชาติของเขา
ใช่ใช่เราปล่อยธรรมชาติก็เลยได้ไอ้ตัวนี้ออกมา
ไม่ธรรมดาค่ะคือหลอยกันคือเราปล่อยเขาธรรมชาติ <laughs> และความโชคดีขอ
ของเราเอง
งฟาร์มของเราด้วยคือได้เผือกออกมาซึ่งแบบว่าน้อยมากที่จะแบบจะได้การลงตัวแบบนี้อะไรเงี้ยสังเกตง่ายๆคือหน้าตาของเขาไปทางแก้วฟ้าหน่อย
ใช่ ครับ อืม ครับ ครับผม ใช่มี
หน้าตาของเขาไปทางแก้วฟ้านี่นะคะแข้งขาโครงสร้างของเขามาได้ทั้งสองสายพันธุ์เลย
ทางตา ทางปู่ทางป่าปัง
ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะเชื่องมากเหมือนกันนะคะพี่แกบ
ครับ ครับ
ได้มีการดูแลเขายังไงบ้าง
ก็ดูแลอาบน้ำปล่อยตามธรรมชาติแหละครับ
ธรรมชาติของเขาเลยอย่างเงี้ยเหรอคะพี่แกบว่าแต่สีผิวของเขาสวยมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
คุณหมออย่างเงี้ยเราปล่อยเขาธรรมชาติเงี้ยเราได้มีการ เพิ่มบำรุงอะไรเขาไหมคะ
ไม่ครับ
คือปล่อยธรรมชาติล้วน
ที่ฟาร์มเราจะเน้นเรื่องธรรมชาติกินใช่กินหญ้าสดกินอาบน้ำ
ๆธรรมชาติล้วนๆเลย ค่ะ
แต่จะมีแตกต่างจากที่อื่นคือเราจะมีโปรแกรมวัคซีนโปรแกรมคอบวมโปรแกรม AMD ปากเท้าเปื่อยอะไรเนี่ย จะตลอดครับแต่งจัดตัดแต่งกลีบเงี้ยครับ
คือเหมือนเรา
ปีละหนึ่งครั้ง
ก็เหมือนกับคนเนาะต้องหมั่นตรวจสุขภาพเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มีโปรแกรมตรวจสุขภาพเขาของแต่ละรอบแต่ละอะไรอย่างเงี้ยโหอย่างนี้เราก็มีการ
ครับ
ดูแล ดีมากคือปัญหาต่างๆก็จะไม่ค่อยเกิดจากฟาร์มเราเลยสิคะ
ไม่ครับ
คือโอ้โหโชคดีมากเลย
อย่างฟาร์มอื่นเขาเป็นโรคฟาร์มเราก็ไม่ค่อยเป็น ครับ
ดูตัวนี้ก็คือมีการตัดแต่งกลีบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้จะแต่งกลีบได้ประมาณ2 เดือนนะ
สังเกตง่ายๆคือดูความเรียบร้อยของเขาคือการระเบียบของเขาดูแบบว่าความระเบียบเรียบร้อยของตัวควายต่างๆนะคะดูแข้งขาของเขาความสะอาดทุกอย่างเลยอะค่ะคือแบบ
อ่า
แทบจะไม่มีเลยอ่ะ
อืมครับ
พี่แก่เป็นคนดูแล
ครับ
นี่พี่แก่เป็นคนดูแลทุกอย่างดูตรงโคนขาของเขานะคะได้กรรมพันธุ์ทั้งสองฝั่งเลยอะค่ะดูนี่ดูสีชอบสีผิวของเขามากเลยอะ
ครับ
คนใหม่ๆเนี้ยคือหันเริ่มกลับมาเลี้ยงควายเผือกกันมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ควายเผือกนี่คือเราจะต้องดูยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
ควายเผือกเนี่ยมันก็มันเหมือนกับควายดำเราแหละครับส่วนมากผมจะไม่ให้ตากแดดเยอะ มันจะเป็นกะ
อืม อ๋อ
เทคนิคที่ฟาร์มที่ใช้ที่ฟาร์มนะครับ
ค่ะ
เราจะ ให้ลงน้ำเล่นน้ำตามปกติเหมือนควายดำ
อืม
แต่จะไม่ผูกให้ตากแดดเหมือนควายดำควายดำเนี่ยก็ต้อง มีแดดบ้าง สีมันจะถึงสีดำสวยงามถ้าไม่โดนแดดอะไรก็ผิวแดงอีก
สังเกตได้นะคะคุณแม่สังเกตเจ้าคำแพงนะคะคือไม่มีกะเลยนะคะคือแบบว่ายังแบบว่าที่ไปที่อื่นอย่างเงี้ยพอมีกะให้เห็นบ้างเราได้ฟังทริคจากคุณหมอไปแล้วนะคะคือว่าไม่ให้ตากแดดนาน
นาน
ใช่อาบน้ำเสร็จก็คือเข้าร่มเลยเหมือนผึ่งเขาแห้งในตัวอะไรเงี้ยควายเผือกกับควายดำคือควายดำจะทนแดดหน่อยแต่ควายเผือกคือเราจะไม่ตากแดดสังเกตได้คือเจ้าคำแพงจะไม่มีกะ
คารม ใช่ใช่ใช่ ครับ
เนี่ยไม่มีกะจริงเลยนะคะเนี่ยเต๋อดูดิ
ไม่มีกะ
ไม่มีกะพี่เต๋อสังเกตแล้วใช่ไหม แต่จริงๆบางที่ที่คุณแม่ไปอะค่ะคือเขาจะมีกะแต่กะยังไม่ค่อยเยอะคนที่จะเลี้ยงควายเผือกอย่างเงี้ยคือเขาก็เริ่มรู้ทริคดีๆบ้างแล้วว่าในการเลี้ยงควายเผือกนี่มันก็ไม่ตากแดดมากสังเกตง่ายคือหลังเขาก็จะค่อนข้างตรง
ตรงครับใช่ครับ
ขวบสี่เดือน อีก2 ปีเราก็จะเป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับ
เราก็จะผสมในฝูงของเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อย่างเจ้าคำแพงอย่างเงี้ยค่ะเราจะผสมใน ฟาร์มของเราอย่างเงี้ยค่ะเราจะผสมเผือกกับเผือกหรือว่าผสมกับควายดำอะคะคุณหมอ
จริงๆแล้วนะครับเรื่องควายเผือกเนี่ยมันผสมได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าผสมควายดำออกเผือกก็มีผสมเผือกกับเผือกยังออกดำก็มีเหมือนกัน
อืม
50-50เลยตอนเนี้ย
หรอ
แต่ว่าเราก็จะเก็บไว้พัฒนา ในฟาร์มเรา
ค่ะ
เป็นเบื้องต้นแล้วก็ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจก็จะแบ่ง น้ำเชื้ออะไรอย่างเงี้ยให้
เฮ้ยแต่ ค่ะเผือกกับเผือกนี่ก็คือออกมาเป็นดำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับสายพันธุ์ปู่ย่าตายายเขาเป็นยังไงเรา
มันออกไปได้เนาะ
ออกไปได้ครับอยู่ในยีนอยู่ใน
ครึ่งๆเลย ใช
DNA เขาเราไม่รู้
่ นี่นะคะพี่เต๋อเพลินเลยนี่นะคะเจ้าคำแพงนี่คือเป็นเพศผู้
ครับ
นี่นะคะพี่เต๋อชอบเลยไหมพี่เต๋อ ขนาดแม้แต่เขาเขายังเป็นสีมุกเลยนะคะสีเผือกสีเผือกควายเผือกทุกอย่างจะต้องเป็นเผือกหมดเลยนะคะดูตานี่ดูเปลือกตาของเขาแต่คอเขาไปทางนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่
พอไปทางพ่อ
ครับ
คอไปทางพ่อมากเลยเชื่องพี่เต๋อชอบเชื่องมากพี่เต๋อชอบเลยดูขาเขานะคะคือขวบกับอีก2
เชื่อง
เดือนขาเขาใหญ่มากเลยอะเชื่องจริงๆคือเขาสะอาดอะสะอาดมากเลยนะคะดูแบบว่านี่นะคะนี่มีการตัดเล็บไปแล้วนะคะคือตัดเล็บไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนาะ
ใช่ครับถูกต้อง
คือที่นี่เขาจะมีการจัดการที่ดีมากเลยค่ะมีการดูแลดูอะไรคือดูรักษาสุขภาพของควายทุกตัวเลย
ใช่
คือน้องมาวินนี่คือพ่อเป็นเจ้าซันและแม่เขาอะคะคุณหมอ
แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้สายเพชรอุดรถือว่าไม่ธรรมดานะคะ
ครับ ครับ
ที่ นี่คือแบบว่าโครงสร้างเป็นหลักเลยนะคะใช่
เป็นหลัก กล้ามเนื้อก็จะได้จากสายเพชรอุดร
ใช่
ความสูงเราก็จะเอาเจ้าซันไปใส่
ใช่ค่ะ
ครับ
และอย่างเจ้ามาวินอย่างเงี้ยค่ะเราจะเก็บมาเป็นพ่อพันธุ์ของเราเองไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ก็ ถ้ามีพี่น้องจะขอแบ่งก็พร้อมจะแบ่งครับ
อ๋อคือเจ้ามาวินนี่คือถ้ามีคนสนใจอยากจะแบ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบ่งได้ใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับติดต่อมาที่ฟาร์มได้
ติดต่อมาที่คุณหมอหรือว่าที่ฟาร์มได้อะไรอย่างเงี้ย
คุยราคากัน ได้ครับ
และที่สำคัญนะคะคือตัวนี้สายพันธุ์ของเขาก็ไม่ธรรมดามาทางเพชรอุดรแล้วก็ ปังป่าเงินด้วยรุ่นปู่รุ่นย่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวนี้อัตลักษณ์ครบที่แน่ๆคือโครงสร้างได้อยู่แล้วล่ะหน้าผากอะไรอย่างนี้ครบไปทุกอย่างนี้นะคะคือเขาค่อนข้างเชื่องมากและการผิวพรรณของเขาดี
ครับ ครับ
คุณแม่สังเกตได้นะคะฟาร์มที่นี่ผิวพรรณของเขาจะสวยสวยเกือบทุกตัวเลยอะค่ะ
ครับ
มีการดูแลที่ดีมากเลยนะคะดูแข้งขาของเขาโครงสร้างของเขาใหญ่ชัดเจน